เขาคือยอดมนุษย์คนใหม่ของไทย เขามีนามว่า ยอดมนุษย์นิลกาฬ เขามีผิวสีนิลเงิน ซึ่งเกิดจากพลังของเหล็กไหลที่เข้ามาหลอมร่วมกับตัวของเขา เพื่อให้ตัวของเขาอยู่รอดได้ อันมาจากตัวของเขาได้ถูกลอบทำร้ายจากพ่วงภัยของสังคม เขาถูกล้อมยิงจนพรุนไปทั้งร่าง บังเอิญเขาได้รับพลังจากเหล็กไหล ทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อได้ เขามีความคล่องตัวสูง มีพลังมหาศาล พลังของเขาสามารถทำลายภูเขาได้ทั้งลูก
ท่านจะสามารถชมความมันของยอดมนุษย์นิลกาลได้ในอนาคตทางช่อง เอสเจ จิตรคีรี ขอบคุณครับ